นี่ครับวันนี้มาปลูกพลูลงยาหรือพลูนาคนะครับ เป็นลายชมพูนะครับ ดินที่ใช้ปลูกก็เอาใบก้ามปูหมักนะครับ1ส่วนนะครับหินภูเขาไฟ1ส่วนครับอันนี้ผมมีเม็ดใหญ่ด้วยนะครับเม็ดใหญ่กับเม็ดเล็กผสมกันพอดีมีเม็ดเล็กไปก็เลยเอาเม็ดใหญ่ผสมเข้าไปด้วยนะครับเพื่อให้แบบมันโป่งๆหน่อยนะครับ หรือว่าใครจะใช้ มะพร้าวสับก็ได้นะครับมะพร้าวสับก็ได้ แล้วแต่ว่าความสะดวกเรามีอะไรหาอะไรได้ตรงไหนก็ ใช้อันนั้นนะครับเดี๋ยวเราผสมดินกันครับมาปลูกกัน ได้ดินเสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเลย นี่ผมมีมะพร้าวสับไปหน่อยครับพอดีมันมีติด เหลือที่ผสมไว้ก็ ใส่ไปด้วยหน่อยๆผสมไปหน่อยๆไปเลยมีอยู่สัก 2-3 กรัมครับดินเก่าที่ผสมไว้แล้วมันไม่หมด ก็เลยเอามาใช้ไปด้วยเลย นี่ครับมีพวกเพอร์ไลท์อะไรเงี้ยผสม ปลูกต้นไม้อื่นครับมันก็ปนมันนิดเดียวครับเนี่ย ประมาณ 2-3 กรัมนะครับ ก็ ใช้ไปได้เลย จะ เก็บไว้มันก็นานแล้ว ผสมไปเลย นะครับ ผสมให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เดี๋ยวปลูกกันครับ นี่ครับ นี่ครับผสมดินเรียบร้อยแล้วนะครับก็หากระถางมาแล้วก็ รองด้วยหินก่อสร้างหินภูเขาไฟก็ได้นะครับนี่ผมใช้หินก่อสร้างนะครับ ใส่ไป เพราะว่ามันราคาถูกครับ แล้วก็ ใส่ดินไปเลยนะครับ ใส่ดินไปเลย หรือว่าใครจะกระถางเล็กกว่านี้หน่อยก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มัน ต้นใหญ่ๆหน่อยครับอยากได้ต้นใหญ่หน่อย ครับแล้วก็หาเสานะครับ เอาตะข่ายนะครับ มัด เชือกแล้วก็ใส่มะพร้าวสับนะครับ ก็ปักไป นี่ครับ ปักไปเลย แล้วก็ดินใส่ เดี๋ยวเราเอาต้นไม้ของเรามาปลูกนี้ เนี่ยครับตัวนี้ พลูนาคนะครับพลูลงยานาค นี่ก็ชำมานะครับ ตัดข้อชำมา แล้วเดี๋ยวปลูกเสร็จแต่ต้นนี้โตผมจะตัดชำให้ดูนะครับว่า ต้นนี้ชำยังไงนะครับ เดี๋ยวรอให้มันโตแล้วเรามาชำกัน นะครับออกจากกระถางเลยครับ อันนี้ก็ปลูกแบบโปร่งๆไว้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวบุกกันเลย ใกล้ๆหลักหน่อย นี่ครับ แล้วเดี๋ยว เอาดิน ที่เราผสม ใส่ไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวน้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวลบน้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับ ก็เรียบร้อยวางในร่มก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะครับแสงลำไรดี ไม่ได้แดดมาก ครับแล้วเดี๋ยวผมจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ เนี่ยครับปลูกเสร็จก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ และรดน้ำยาเร่งรากสักหน่อยนะครับ นี่ครับผมก็รดน้ำยาเร่งรากไป เอาซะตรงแถวต้นเนี่ยครับผสมบางๆครับแต่รดสักอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับ ครับแล้วจะ คอยอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับตัวนี้พลูโบราณนะครับตัวนี้ก็ที่มันด่างชมพูนะครับ ก็ใบได้มีใบเพิ่มมีใบนะครับนี่ตั้งแต่ปลูกคราวที่แล้วนะครับ7 วันนะครับ เดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าจะขึ้นเต็มเสาใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับพลูลงยาโบราณนะครับ ตัวนี้ก็ปลูกมา1 เดือน 15 วันแล้วครับก็ มีใบเพิ่มมาแล้วครับ1 2 3 4 ใบแล้วครับ ก็ สวยดีครับต้นนี้ลายชมพูนะครับ ใครชอบก็ หามาปลูกดูนะครับ สวยครับต้นนี้ เดี๋ยวจะถ่ายเรื่อยๆครับจนกว่าจะเต็มเสาเนี่ยครับว่าใช้เวลาเท่าไหร่นะครับ ครับคอยติดตามดูนะครับ นี่ครับพลูโบราณครับหรือพลูนาค ด่างชมพูนะครับตัวนี้ ก็ปลูกมาถึงวันนี้นะครับ2 เดือน 13 วันแล้วครับ ก็เริ่มยาวแล้วครับเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 7 ใบแล้วนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับก็สวยครับต้นนี้ เดี๋ยวผมจะลองซูมใบให้ดูนะครับว่าใบเขา จะเป็นยังไงนะครับ ครับ นี่ครับใบเขานะครับ จะเป็นชมพูชมพู สวยครับต้นเนี้ย ดูแล้วแบบ หลงรักเลยครับต้นเนี้ย นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าจะโตเต็มที่สุดเสานี้เมื่อไหร่นะครับ ครับสวัสดีครับ นะครับ นี่พลูโบราณครับ หรือพลูด่างชมพูนะครับ ตัวนี้ด่างลายๆนี่ก็จะ เตรียมพลูนะครับ สวยมากครับต้นนี้ ตัวนี้ก็สุดเสานะครับ ปลูกมา2 เดือนกับ21 วันนะครับ นะครับ ก็ของผมปลูกแดดครึ่งวันเช้านะครับ ก็ สวยดีครับต้นนี้ก็เต็มเสาแล้ว ใครชอบปลูกพวกพลูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับ ตัวนี้คือพลูโบราณนะครับ หรือ พลูด่างชมพูนะครับ ก็ สุดเสาแล้วครับตัวนี้ เดี๋ยวว่าผมจะตัดเนี่ยครับ ตรงนี้นะครับ เราไปชำนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ ว่าเขาชำกันยังไงนะครับ ตัวนี้ก็ชำไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูครับ ตัวนี้ก็ปลูกมา3 เดือนกับ3 วันแล้วครับ ก็สวยครับตัวนี้ ก็มีลายชมพูตรงกระดูกนี่ครับ เดี๋ยววันหลังผมจะถ่ายให้ดูใกล้ๆใบเขาอีกทีนะครับ ว่าใบเขาเป็นยังไงนะครับ ครับ ตัวนี้ก็ปลูกไม่ได้ไม่ยากนะครับ ก็ รดน้ำวันละครั้งนะครับ อย่าให้น้ำขังก็ ไม่ตายนี่ครับ ตัวพลูโบราณที่เป็นลายชมพูนะครับ ตัวนี้ก็สุดเสาแล้ว แต่ผมจะตัดตรงนี้นะครับ เพื่อไปชำนะครับ เนี่ยครับ ก็ไม่ยากครับตัดเลย นี่เขา ลากติดแล้ว เดี๋ยวข้างบนนี้ดีกว่า นี่นะครับ ก็ นี่นะครับได้มาเดี๋ยวเราไปชำกันครับ นี่ครับ ปูที่เราตัดมานะครับ เราก็ตัดนี่เลยครับ ใบเดียว นี่ได้ต้นหนึ่งครับเดี๋ยวไปชำ นี่ก็ต้นหนึ่งจะตัดตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ผมว่ามันใบอ่อนนะครับ เอาแค่2ต้นพอ นี่ครับ แล้วเราก็เอา นี่นะครับ ขุยมะพร้าวก็ได้ มะพร้าวสับก็ได้นะครับผมพอดีผมมีแต่มะพร้าวสับนะครับ ก็มะพร้าวสับก็ได้ครับมะพร้าวสับอย่างเดียว แล้วก็ เอาเปกตามอสใส่สักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้ากลัวมันจะชื้นน้อยไปหน่อย นี่นะครับ แล้วก็ใส่ไปนี่ไว้อย่างนี้เลย แล้วก็ ขุยมะพร้าวเราใส่ไป ครับ นี่นะครับ แค่นี้ครับ แล้วใส่ถุงอบนะครับ เป็นอันเรียบร้อย ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอา เปตามอสเราใส่ไปหน่อย เอาเป็นความชื้นนะครับ เนี่ยครับแค่นี้ เรียบร้อยนะครับแค่นี้ครับ เดี๋ยวใส่ถุงอบก็ทิ้งสัก2 อาทิตย์ แล้วเดี๋ยวมาเปิดดูกันครับว่าเป็นไง เนี่ยครับ ก็เสร็จแล้วก็ใส่ถุงอบอย่างนี้นะครับแล้วก็ไว้ในร่ม สัก2 อาทิตย์นะครับแล้วค่อยเปิดนะครับเดี๋ยวคอยจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ เนี่ยครับตัวนี้พลูโบราณนะครับใส่ถุงอบมา14 วันแล้วครับวันนี้ก็เริ่มแกะยางออกนะครับแต่ยังไม่ได้ขยายนะครับพวกนี้ก็ค่อยๆขยายปากถุงนะครับวันละนิดวันละนิดนะครับสัก5 วันนะครับ เราก็ออกจากถุงได้นะครับค่อยๆนะครับให้เขาปรับตัวนะครับประมาณนี้ครับ เราจะคอยอัปเดตดูเรื่อยๆครับ เนี่ยครับพลูโบราณนะครับตัวนี้ที่ตัดไปนะครับก็แตกยอดแล้ว2 อาทิตย์นะครับเนี่ย แล้วก็ข้างล่างนี้ก็มีแตกเล็กๆเนี่ยนะครับ เล็กๆเนี่ยครับ เดี๋ยวไงจะ ไปอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับว่าเป็นยังไงต่อนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับพลูโบราณที่เราชำไว้นะครับนี่ ต้นนี้ก็ยังไม่แตกยอดนะครับ ตัวนี้คือช่วงปลายยอดมันมีอยู่แล้วนะครับ ก็26 วันนะครับก็ยัง ไม่แตกยอดนะครับ